สวัสดีค่ะ มาค่ะ กาแฟมื้อใหม่อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำหอมๆค่ะ มาเด้อ ต้มสุกใหม่ๆ ควันตุ๊ดๆอยู่มา ชื่นใจ ชื่นใจค่ะ <coughs> แดดพอดีออกกำลังลำไรเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย อีกบรรยากาศหนึ่งสดชื่น แดดออกก็สดชื่นเลยค่ะทางนี้ เอ้า แต่งผมคนงามก่อน อ่ะค่ะ กินกาแฟค่ะวันนี้ ข้างนอกก็เปียกเลยค่ะ เบอร์ไม้นี่ยังเป็นอันน้ำค้างหมอกตกจับอยู่ <coughs> เมื่อวานนี้ฝนตกมืดมื้อค่ะ มื้อนี้แดดออกหน่อยหนึ่ง จักหน่อออกได้ส่ำเลยเนาะค่ะเนาะ <coughs> ช่วงเหนือตุ๊กตาก็ไปอัน ซ่อยแฟนทำงานอยู่เหลือค่ะ กลับมาก็มืดเนาะค่ะเนาะ ไปมืดมื้อเด้อค่ะ ก็ไปออกบ้านแต่เช้าแล้วก็พากันไป มื้อนี้ก็งานจักหน่อยก็ออกค่ะ กินข้าวเช้า กินนั้น ดื่มกาแฟแต่แล้วก็